ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมคิวแมนในเกม Super Sus นั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นตัวนักวางเพลิงนะครับ เป็นการไม่ว่าเสียเวลาเอาไปเล่นกัน ก็ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเราจะเลือกเป็นนักวางเพลิงนะ บทมาแล้วนะ แต่ผมไม่ดูบทอะผมไม่อยากดูอะเราจะทำการวางเพลิงสีฟ้ามิ้นท์กันแต่ได้ยินเสียงคนแปลกๆผมเซ็นเซอร์ไว้นะผมดัดเสียงเขา นักวางเพลิงก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยนะเพราะว่า ต้องวิ่งไล่ตับตูดอยู่ละ ผมไม่รู้ผมจะเอาสีม่วงไอ้สีชมพูได้เปล่า โอเค โอเคได้ได้ได้ โหกินนิ่งเลยอะ โหได้ใจผมเลย ไม่รู้ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับผมวางสีเขียวได้นี่สีเขียวตามผมมาตามผม นั่นแหละดีตามผมลุย sniper ปังโอเคส้มแตะ ทำไมคุณไม่รอหมอ
ทำไมไม่ทำไมครับทำไมไม่รอ
บ่นอะไร
ยิงปั๊บกูหันหลังไปเลยกดเลยโอ้
คือผมไม่เข้าใจที่เขาพูดว่าผมอัดที่หลังนะ
my god มัน
ผมอาจจะพูดไม่ตรงมาก
แกไม่ได้ยินมาขอโทษไอ้สีม่วงกูมาฆ่าเพื่อนกู สีม่วงแม่งสีม่วง sniper สีม่วง sniper
ว้าวผมรอดได้ไงวะ โหย คือไม่ได้อาบน้ำจ้า ห้ามลองเลียนแบบอ่ะ การเป็นนักวางเพลิงมันจะอยู่ยากจริงๆใช่ไหม
ไอ้ ของมึง มึง
ก็มารวมกันได้เยอะอย่างนี้ล่ะครับถึงจะดี
ถ้ามันไม่ใช่ทำไง
ผมจะวางเพลิงครบทุกคนแล้วผมจะชนะแล้ว
หน่อย
โอเคไฟดับแล้วนะผมจะวางเพลิงสีเหลืองนะเฮีย ตัวผมคือ มีแนวเพลิงนี่หว่า
ไอ้ม่วงมึงไม่ต้องอยู่ละอะมึงอะ เออมึงฆาตกรมึงฆ่ากันเองเลย สองคนอะฆาตกรมึงบอกกูจริงเลยกูยอมนะไอ้ห่ากูยอมนะมึงฆ่ากันเลยไอ้ม่วงกูรู้ ถ้าจนอากาศนะกูยอมเลยมึงกินใครก็ได้ไม่ต้องมากินกู กูยอมนะกูยอม ไอ้เหี้ยฆาตกรสองคนมาดูกันว่าฆาตกรสองคนจะสู้กับโจรอากาศหนึ่งคนได้ไหม ก็มึงยิงไงไม่ต้องทำอะไรวะยิงยังไงเดี๋ยวกูจะให้มึงเหลือคนเดียวเลยฆาตกรไม่ต้องมาฆ่านะ สงสารเนี่ย ไอ้เขียวแม่ไอ้ห่า กูจะยิงมึง อ่ะกดข้ามไป กดข้ามไปฆาตกรสู้กันเองนะไม่ต้องมาฆ่า ฆาตกร
ในที่สุดผมก็ไม่ถูกดู
อันนี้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 มันจ้า
เออคุณเจอผมแล้ว
นี่ฮะ
ปฏิบัติการทำร้ายร่างกายสีน้ำเงิน
ไอ้สัตว์ วิ่ง
แต่ผมวางน้ำเงินแล้วเอาน้ำตาลดีกว่า
วิ่ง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  สี่
มันเหลือสีแดงตัวเดียว
หนึ่ง
bye bye bye
ไปเลยไอ้น้ำตาลเกลียดมึงมาตลอด
อุ้ย yes อามึงกูตูมกูกู
แม่งตัวการ
จบคลิปไป
ฆาตกรแม่ง